เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมครับก็วันนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตนะตู้ EVO เข้ามาใหม่เป็นชุดใหม่นะครับผมทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายพี่ก้าก็จะมารีวิวทุกคนดูเฮ้ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับผมทุกคนโอเคถ้าคุณพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้พี่ก้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมทุกคนครับตาตาดาดา ตาตาดาดามันก็คือชุดนี้นั่นเองนะครับผมทุกคน พี่ก้าพาทุกคนดูมันจะมีชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายนะครับผมทุกคนทั้งหมดจะเป็น6ชุดนะครับผมผู้ชายมี3สีนะครับผมนี่ ขาว น้ำม่วงแล้วก็แดงนะครับผมผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับผมทุกคนนะแดงม่วงขาวนั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งถ้าเกิดเราจะสุ่มทั้งหมดนะผมเราต้องใช้พิมพ์เขียวทั้งหมดเนี่ย6อันแล้วก็ใช้หินแปลงร่างนะครับผมทุกคน14ลูกนะครับผมอันนี้คือแค่ผู้ชายเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็ใช้เท่ากันเหมือนกันนะครับผมซึ่งพี่ก้าก็จะรีวิวฝั่งผู้ชายก็จะสุ่มชุดผู้ชายทั้งหมด3ชุดเลยนะครับผมเรามาดูว่าเราจะหมดเพชรเท่าไหร่โชคดีที่ว่าผมได้หินแปลงร่างเนี่ยจากการที่ว่าตู้ Evo Bug รอบที่แล้วถ้าเกิดทุกคนได้ดูคลิปที่ว่าได้ฟรี10ลูกมาก็เลยมีอยู่13ลูกนั่นเองเท่าว่าเรามาหาแค่พิมพ์เขียวก็พอผมทุกคนนะพิมพ์เขียวใช้แค่6อันเหรอเดี๋ยวมาดูว่าเกินหรือเปล่า เอาเพื่อการไม่สาวเวเลียเสียเวลาเราเลิกมาเลยผมทุกคนบึ๊บ เอ้ยลืมให้ทุกคนดูว่าพี่ก้าครับแล้วนี่เราสามารถแลกได้ไหมแลกได้นะผมมันใช้ตั๋วสุ่มจากไอเขาเรียกว่าตั๋วจากบัตรของปืนอักนะครับผมเพื่อมาแลกตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมทุกคน แต่เดี๋ยวพี่ก้าจะลองสุ่มให้ทุกคนดูก่อนว่า6ใบเราจะเสียเท่าไหร่นะครับผมในส่วนพิมพ์เขียวผมจะไม่แลกนะเพราะอยากให้น้องๆแบบแบบคนที่ไม่มีจะได้ดูว่ามันออกยากแค่ไหนฮะ นี่หินแปลงร่างครับเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วไงคือหินแปลงร่างเราเยอะไง โอ้โห โอ้โหอีหนูพิมพ์เขียว ไม่ออกเลยมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยังไงอ่ะผมพูดเลยว่าเราได้แน่ๆแล้ว1ใบด้านขวานะครับผมแต่การสุ่มครบ80ครั้งถ้าเกิดผมไปแลกมาผมก็ขาดแค่3ใบอ่ะแต่ผมไม่อยากแลกไง ลองก่อนโอ้โหอะไรไม่ออกเลยพิมพ์เขียว ไอ้ลองแต่หินแปลงร่างเชื่อเจียมแม่งเล่นกูแล้ว เจียมล็อกไอดีผมแล้วดูทรงล็อกกับผมเกลือแล้วเห็นไหมหามาหลายคลิปแล้วไง โอ้โหชัดเลยหินแปลงร่างมีเยอะเลยออกอย่างเยอะเลยรอบนี้เอ้ยมาแล้วเว้ย1อันเว้ยแม่งออกยากนะเนี่ย ดูทรงไอ้เนี่ยผมคิดว่าเราสุ่มหาแค่3ใบก็พอมั้งเนี่ย โอ้โห หมดเยอะว่ะรอบนี้ โอ้ยเบิ้ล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 เรียกว่าเบิ้ลเบิ้ลลูอีเบิ้ล โอ้ยตอนนี้ได้มา3อันแล้วนะครับพี่ก้ากดรับทางด้านขวามาด้วยนะผมเพราะมันมี1อันที่มันแจกจากการสุ่มครบ80ครั้งเนาะเรารับมาก่อนครับถ้าว่าตอนนี้เรามี4อันแล้วจริงๆนี่ผมพอแล้วก็ได้นะแต่ผมอยากสุ่มต่อ6อันให้ทุกคนเห็นนะฮะ ขาดอีกแค่อันเดียวครับ อันเดียวลูก เราได้มาแล้วนะผม6อันนะครับผมที่พี่ก้าสุ่มได้มานะครับผมก็สามารถนำไปแลกชุดได้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ผมบอกเลยว่าพิมพ์เขียว6อันที่ผมสุ่มมานะครับผมนะใช้เพชรทั้งหมด 3,510 เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนในการสุ่มนะแต่เมื่อกี้ผมมีหินแปลงร่างอยู่10 13เราได้วันนี้มาอีกเป็นประมาณ8ลูกประมาณนั้นนะผมประมาณ8ลูกนะผมที่ผมได้มานะครับผมทุกคน โอเคก็เราเข้าไปแลกกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนชุดผู้ชายของเราผมแพงที่สุดครับแรกเลยฮะ บึ้ม บึ้มบึ้ม นี่แต่มันออกแนวชุดมันออกแนวแบบยังไงก็ไม่รู้ไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนึงนะครับตกลงครับต่อเลยครับต่อเลยครับบึ้มนะครับผมเจ้าสีม่วงครับผมทุกคนนะ บึ้มบึ้มบึ้มปาดเข้าไปนะครับผมสีขาวครับผมทุกคนเราก็เอานี้มาแลกได้เหมือนกันเนี่ยนะ ปาดแลกเล่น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 เด้อไม่ได้ใช้เลยเด้อแลกเล่นเด้อยังไงปืนอักผมก็ได้หมดแล้วครับผมทุกคนนะเราก็สามารถนำมาแลกชุดตรงนี้ต่ออีกได้นะถ้าเกิดว่าหินแปลงร่างมันพอนะครับผมทุกคนนี่แต่ใกล้ไม่แลกนะขี้เกียจแลกเก็บไว้ก่อนฮะโอเคเราเข้ามาดูในส่วนชุดกันดีกว่านะครับผมทุกคน อื่นๆครับนี่ทั้งหมด3ชุดนะครับผมที่พี่ก้าได้มานะอันนี้ไม่เกี่ยวไปแอบสุ่มมาแอบสุ่มมานี่ปืด ปืดสีขาวปืดสีม่วงเนี่ยคือสีขาวสีม่วงจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับสังเกตไหมมันจะมีเอฟเฟกต์แค่ที่มือนะครับผมถ้าเกิดเป็นตัวสีแดงเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ด้านหลังด้วยแม้รอบๆตัวที่หมุนอยู่นั่นแหละครับผมก็คือสีแดงจะมีเอฟเฟกต์เยอะที่สุดอันเดียวนะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่ก้าก็เปิดใช้สีทองเลยแล้วกัน ปื๊ดสวมใส่ไปเลยครับผมทุกคนนี่ อ่ะ พี่ก้าพาไปดูหน้าแฟชั่นก่อนนะครับผมในส่วนเสื้อของมันนะครับผมทุกคนครับก็สามารถซ่อนเกราะได้นะครับผมแล้วก็ซ่อนกระเป๋าไว้กับเราได้ด้วยนะครับผมเพราะมีเอฟเฟกต์ด้านหลังของมันเนาะที่มันเป็นไอ้คล้ายๆแบบผีเสื้อผมเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับผมทุกคนแล้วก็ในส่วนเสื้อตัวอื่นๆสามารถซ่อนกระเป๋าได้ไหมนะครับผมนะเสื้อตัวอื่นซ่อนกระเป๋าไม่ได้นะครับผมนี่อันนี้สีขาวซ่อนกระเป๋าไม่ได้สีม่วงซ่อนกระเป๋าไม่ได้แต่สีแดงตัวเดียวที่เป็นตัวซ่อนกระเป๋าได้นะครับผมจะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อล้มหรือว่ากำจัดศัตรูได้นะผมเมื่อเรายิงศัตรูน็อกหรือว่าเรายิงศัตรู แบบซ้ำศพตายอะไรเงี้ยผมนะก็จะขึ้นเอฟเฟกต์พิเศษมานั่นเองนะครับผมทุกคน จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนครับโอ้โหเท่เหลือเกินเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในเกมมันดีกว่านะครับผมเพื่อนๆโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้กันแล้วอีหนู ไหนไหนไหนอุ้ยโอ้โห นึงนะอันนี้คือมันใส่กระเป๋ามาอยู่หน้าล็อบบี้อยู่ครับผมทุกคนเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับผมทุกคนนะนี่เท่เท่เอามายืน act เอาปักธงใส่ แค่นั้นแหละอีหนูอย่ามา act มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าทำเป็นท่าตามพี่อะมีหรือเปล่างงอะดิงงอะดิไม่มีอะดิโถ อัตตบเตยอัตตบเตย เดี๋ยวเจออีหนูชแวบกระโดดลงมาแล้วครับผมนี่ซ่อนกระเป๋าให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะผมในส่วนของชุดนะครับผมเป็นไงชอบหรือเปล่ามันมีสบายด้านหลังอยู่นะผมเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับผมทุกคนนี่เห็นไหมมันจะปิวอยู่มีคนลงกับเราอะผมทุกคนนะ สงสัยอยากลองของครับเขาอยากลองของครับผมตัวหนึ่งฮะ อีหนูเดี๋ยวก็เละหรอกเจอกับพี่เขาอะพี่ไม่อยากทำเองเท่าไหร่นะแต่พี่นำให้เองถอยไปดีกว่า ก่อนนั้นไงพี่ก็เตือนแล้วแต่ไม่ฟังก็ไม่เป็นไร ก็ไปรอนะล็อบบี้แล้วกันเดี๋ยวพี่เล่นก่อนอีหนูเข้าใจนะเอ้ยเมื่อกี้มันขึ้นเอฟเฟกต์ป่าวะเราสังหารน่ะลืมดูอีกแล้ว ดีแหละชอบลืมตลอดเลยเวลาชุดรีวิวชุดเนี่ย แต่ละแลแต่ละแลอ่ะรอบนี้ผมลองเล่นปืนพาราฟิลบ้างดีกว่านะครับผมทุกคนพอน้องบอกว่าเฮ้ยพี่กล้าเล่นปืนใหม่ๆวะเบื่อแล้วปืนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยจัดให้เลยอีหนูจากกระโดดยิงก็ไม่ค่อยรอดเซิร์ฟนี้ผมคนมันตึงกันเกินเซิร์ฟไทยเราเนี่ยแฉแวบแช่ซื้อกระเป๋าหน่อยละกันผมทุกคนไอวอลด้วยฮะเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ครับผมพวกนี้ฮะโหเจอ magazine ลั่นเร็วว่ะผมทุกคน แม่งต้องหาปืนดีๆเล่นอ่ะเอ้ยเล่น AN ดีกว่างั้นน่ะ AN แล้วก็ไม่ได้จับนานแล้วนี่ผมทุกคนใช่ไหม จัด AN ดีกว่าครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราตึง AN จัดๆเลยถ้าเกิดคนดูจำได้เนี่ยเอาแล้วไงเทพเจ้า AN กับปืนอันนี้เขาเรียกว่าลายสีขาวแดงของเขานะผม AN ขาวแดงนี่เป็นประจำตัวพี่ต้นกล้าเลยนะครับผมถ้าเกิดใครจำได้เนาะ เดี๋ยวเจอผมบอกเลยเดี๋ยวเจอพวกเนี้ยเดี๋ยวเจอผม ซองควงหาไม่ได้ก็ไม่ต้องหาครับ มาแล้วอีหนูชุดของพี่เอ้ยด้านล่างมีคนว่ะ มีคนเปิดหีบไปนะครับผมทุกคนนะ ใจเย็นไว้ก่อนครับค่อยๆดูครับ เพราะถ้าเกิดเราวิ่งลงเขาแบบโง่ๆเราอาจจะโดนเขายิงหัวแตกได้นะครับผมทุกคนนั้นต้องระมัดระวังนะอีหนู แต่ชุดมันก็เท่นะครับผมมันเป็นสบาย2ตัวด้านหลังเนาะเห็นไหมมันจะมีแบบอันยาวๆอันหนึงแล้วก็อันสั้นอันหนึงนะครับผมทุกคนแต่กล้าขอเปิดหีบก่อนแป๊บนึงเผื่อเอาลงเอาเหรียญไว้ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยว้าวอุ้ยโหปืนหลุด ไอวอลมาดีกว่าครับอยากได้ขาตั้งไหมก็จับ3เฮ้ยข้างหน้ามีศพอีกแล้วหรือมันยิงกันตอนไหน26คนครับเนี่ยมีดหัวตัดเนี่ยพอเราไม่ได้รีวิวแผ่นนี้นะไอคลิปนี้นะมันมาตั้งแต่ต้นเกมอะผมทุกคนนะเห็นปะผมถือมีดหัวตัดอยู่แล้วก็มีดนี้ได้การเติมเพชร99เพชรนะครับผมทุกคนถ้าจะไม่ผิดนะใช่แหละเป็นไงคนดูชอบในส่วนชุดหรือเปล่าครับผมกางเกงรองเท้าเสื้อของมันหรือหมวกนะครับผมทุกคนนะ แล้วแต่คนชอบนะแต่ดวงตาไม่เกี่ยวนะดวงตามันเป็นของไอ้นี่นะครับผมทุกคนเป็นของชุดบูย่าเดย์นะครับเฮ้ยด้านซ้ายมีไอ้วอลว่ะน่าจะมีนัวตรงนี้เฮ้ย โอ้โหมีโคโน่ผมทุกคนนะ โอ้โหถือว่ารอดไปได้อีกอีหนูคนนี้ลูกนี้ผมยิงหัวดีกว่าไม่น่าใจร้อนเลยผมทุกคนนะลืมไปติดเล่นเซิร์ฟนอกมาเซิร์ฟนอกปืนมันแรงจัดอะ ไปแล้วครับเริ่มหนีแล้วครับเริ่มหนีแล้วครับ เริ่มหนีแล้วครับเริ่มหนีแล้วครับ เขาเริ่มถอยห่างแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้ง อ้าวอ้าว เขายิงกันอยู่มันมาจากไหนนี่ตัวเนี้ย เล่ตัวนี้ก็หาเรื่องนะผมว่าเนี่ยเขาดูทรงหาเรื่องนะหาเรื่องจะตายไม่พักเลยเนี่ย วายเลโซนมาตัวใครก็ต้องหลบครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมจับฟาร์มานะดิ้นไปแล้วผมพูดแค่นั้นแหละตายไปแล้วถ้าเจอฟาร์มาผมอะเราต้องวิ่งครับผมทุกคนครับอยู่ไม่ได้ครับผมทุกคน อันตรายเกินไปฮะเห็นป่ะผมด้านหน้าขวาบนมีคนวิ่งอยู่ฮะแต่คือเราไม่อยากปะทะเขานะผมเพราะว่าของเรามันไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับผมทุกคนโอ้แล้ววงก็ไปไกลเรื่อยๆอุ้ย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 บนหัวเลยฮะ อีหนูสวยมหาสวยแล้วครับผมการเข้าวงเราโคตรจะยากเลยครับผมทุกคนตอนนี้ฮะ ลำบากมากครับผมนะ โอ้โหลำบากมากครับผมเราจะออกก็ไม่ได้ผมแล้วเขาก็ออกไม่ได้เหมือนกันนะติดทั้งคู่แล้วทีนี้ลำบากนะผมบอกเลยเล่นอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าว MC อัพเต็มอีกแล้วเป็นไงล่ะปืนก๊อตเป็นละมึงอะไอ้กาเอ้ยมารีวิวชุดทำไมเดี๋ยวนี้ผมยิงได้แต่คิว2คิวตลอดพอไม่ได้จับฟาร์มานี่กลายเป็นกากไปเลยเหรอกาฮะ ตามคำเดียว โอ้ไม่มีความตึงอะไรอีกเลย ยิงเขาไม่เคยชนะเลยผมทุกคนกระโปกจริงๆไม่เล่นกากลงนะแต่แค่แบบไม่อยากเอาแชมป์เฉยๆหรอกผมทุกคนครับคือแบบจะมารีวิวชุดไงสงสารเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเอาแชมป์อะมันจะตึงเกินไปหรือเปล่านะครับผมน้องๆโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปสุ่มนะผมหรือใครแบบว่าอยากจะเข้ามาสุ่มก็สามารถเข้ามาสุ่มได้เลยนะผมก็ชุดถ้าเกิดอยากได้แบบมีเอฟเฟกต์ก็พี่ก้าแนะนำเป็นสีแดงนะครับผมทุกคนครับโอเควันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกลับลาทุกคนไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ